Three, make some noise! ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับ ZeeNuNew Let's go!
ร่างออก เอ๊ะจะร่างออกมั้ง
โอ้ยคนน่ารัก เธอทำให้ฉันเป็นคนที่รัก เธอกลับมาสักนิดฉันจะทำไม่รอไป อยากจะกอดเธออยากจะกอดเธอ
อันก็ไง
เป็นไปตีกัน ก่อนหน้านี้ก็ตีกัน ใช่เก็บของของ เซนเซนเซนทำไม
เชี่ย สวยมาก
ใช่เราจำเราเคยจำได้ว่าเราเห็นเห็นอาจารย์ที่เราเคยเห็นอาจารย์ที่นี่
Two seven five seven five seven seven Monday two seven seven five seven seven I am seven seven seven.
ใช่ไหม
It's the way the light, it's the way the light, oh, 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 oh.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Every hour, every minute, every second. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Seven days a week. Every hour, every minute, every second.
Take it, take control, take it, take it so for the put in my kind of low. You can close the door. What you waiting for? Better come and keep the go. You tell me need for speed. Going to the summer we ain't no sleep. Seven days a week, seven days a week, seven days a week, the fantasy. Open up your eyes. Monday is one your grind. What you on? I can match your vibe. You can never never shine shine line. You make Monday feel like weekends. I make you wanna think about cheating. Got this to the world and move it. Let's move it.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Every hour, every minute, every second. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Every hour, every minute, every second. Seven days a week.
วันวัน
วันว่าเช็คเอามาแล้ว
มาเลย
คิดถึงเสียงหนูมากเลย
จบไปเพลงหนึ่งแล้ว
จบไปเพลงหนึ่งแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปฟังเพลงต่อไป ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงซิงเกิลของหนูครับผม
อ้าวไม่ใช่ของเฮียเหรอ
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเอ๊ะดีกว่าทุกคน
โอเคครับ
ใครที่สามารถเต้นเพลงเอ๊ะได้เต้นได้นะครับผม ไปฟังดูกันเลย
ฝากเพลงใหม่ของผมด้วยนะครับ เพลง เอ๊ะ มีใครเคยฟังเพลงนี้บ้างไหมครับ เคยแล้วใช่ไหมงั้นช่วยร้องด้วยนะ มองไปที่จะชอบส่งยิ้มให้กันตลอด เจอกันที่จะชอบเรียกฉันคนนี้ตลอด ชอบกอดชอบชมว่าเรานั้นน่ารักชอบไม่ยอมชอบตะโกนว่าคิดถึงอยู่นะ เธอกำลังชอบฉัน เปล่านะ ฉันว่ามันดู ไงนะ แต่ว่าเธอได้ เธอ เป็นคือ ของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดู ไงนะ แต่ว่าเธอได้เขียนหัวใจที่วางเอาไว้เลือกแค่ไปเป็นแฟนของเธอ คนเดียว เอะอะชอบเดินมาก่อนคิดถึงตลอดเรียกว่าใช่ไหมพี่ ลูบหัวเอาหน้ามาใกล้แล้วก็ยิ้มหวานใส่เรียกว่าใช่ไหมพี่ ถามว่าความแน่ใจกลัวที่เกินไปไหมน้องไม่มีประสบการณ์เดี๋ยวพลาดไปใจ แล้วพี่คิดว่าไง พี่ว่าใช่แน่ พี่แน่ใจใช่ไหม แน่นอนของแท้ทรงนี้ไม่ต้องกลัวมีใจให้ชัวร์ลุยเลยครับตอนที่จะรอดูตอนเปิดตัว ชอบไม่ชอบว่าเราน่ารักชอบไม่ยอมชอบมาบอกว่าคิดถึงอยู่นะ เธอกำลังชอบฉัน เปล่านะ ฉันว่ามันดู ไงนะ แต่ว่าเธอได้เขียนหัวใจที่วางเอาไว้ เป็นเพียงคนพิเศษของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดู ไงนะ แต่ว่าเธอได้เขียนหัวใจที่วางเอาไว้ เลือกแค่ไปเป็นแฟนของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดู ไงนะ แต่ว่าเธอได้เขียนหัวใจที่วางเอาไว้ เลือกแค่คนพิเศษของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดู ไงนะ แต่ว่าเธอได้เขียนหัวใจที่วางเอาไว้ เลือกแค่ไปเป็นแฟนของเธอ เอ๊ะยังไง เอ๊ะยังไงดี เกิดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยครับ ต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะ ขอโทษจริงๆครับ
เอ๊ะเหมือนจะไม่ได้ยินเสียงในหูใช่ไหม
ใช่
แต่ยังได้ยินเสียงในหัวใจเฮียนะ ถึงเสียงในหูจะไม่ได้ยิน แต่หัวใจเฮียได้ยินอยู่ ถ้าไม่ได้ยินแปลว่าเฮียตายแล้วแต่ยังไม่ตาย โอเค
ไม่เป็นไร ถึงวันนี้เราจะเอ๊ะ แต่ยังไงเราก็ต้องไปต่อครับ
โอเคครับผม ไปเพลงต่อไปกันเลยครับ
อันนี้เอ่อโอเคแล้วหรือยังครับ test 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 test
เช็คเช็คเช็ค
เช็คเช็คหนึ่งสองสามอ่ามาแล้วครับ
ได้มาหนูพร้อมไหมทุกคนพร้อมไหมครับอ่าเกิดปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับผม
ครับผมแต่ตอนตอนนี้โอเคมาแล้ว
ใช่ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว <laughs> ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะวันนี้อาจจะ
ใช่
มอบความสนุกให้ทุกคนได้ไม่เต็มที่ครับ
ขอโทษด้วยนะครับผม
แต่ไม่เป็นไรเรายังเหลืออีกสองเพลง
ไปหนู let's go
มาครับ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะจ๊ะ
ครับผมในวันที่เธอมาบอกเรื่องราวความรักของสองเราว่าฉันนั้นเคยรู้สึกว่ามันน้อยลงบ้างหรือเปล่า
ฉันคงจะไปจากเธอ
รักก็ยังละเมอ
คิดถึงเธออยู่ทุกวันไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมเธอคิดไปอย่างนั้น
คิดมากไปนะเธอแต่ฉันนี่ยังทำงานตั้งแต่จันทร์ไปจนวันเสาร์อาทิตย์ก็ยังมีเราเธอว่ามันน้อยไปหรือเปล่าหากมันน้อยไปฉันจะเล่าให้ฟังดาวที่ลอยบนฟ้าและก็นกอินทรีและมวลแมลงในท้องนภามากกว่าพื้นดินไม่เท่าเม็ดทรายบนชายหาดและถ้ามันยังคงไม่พอเอาทะเลไปรวมกับเขาไม่ต้องส่งลงและเอาดอกไม้ที่ในอากาศมีแค่เท่านี้โปรดเธอพิจารณา
เช็คเช็คเช็ค ที่ฉันต้องทำงานหนัก
ที่ฉันต้องทำงานหนัก
ไม่เคยคิดเลยจะพักผ่อน
ไม่เคยคิดเลยจะพักผ่อน
จะนอนก็ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนไม่ได้นอน
แค่อยากให้เธอนั้นสบาย
Yeah อ่ะเอาอะไรมาแลกก็ต้องไม่ยอมเลยทำงานหนักไม่หลับไม่นอนเพราะเธอไปเขียนลงไปในกลอนให้เธอสบายไม่ได้ไม่ยอมหากฉันน้อยใจฉันจะเล่าให้ฟัง
เอา
ความรักที่มีเธอมากกว่าดาวที่ลอยบนพร้อมกันได้ไหมครับ และในท้องนภา มากกว่าพื้นดินไม่เท่าเม็ดทรายบนชายหาด และถ้ามันคงไม่พอเอาทะเลไปรวมกับเขา เราและเอาดอกไม้ที่ในอากาศมีแค่เท่านี้โปรดเธอพิจารณา อยากให้เธอช่วยพิจารณาคนคนนี้ที่มันธรรมดาที่มันโชคดีเหลือเกินที่ได้เธอมาประดับประดาฉันอยากจะดูแลเธอให้ดีเท่าที่มีมันยังไม่พออย่าน้อยใจไปเลยคนดีรูปเธอที่มีฉันก็ตามอยู่ที่จออยากให้เธอก็ไม่อายให้เขาเธอแต่ใจจะทนไปซ้ำไปสาวลงไปเงินในเบ้าตาบานที่ตายจะโดนไฟเผาที่องค์มือไม่ก็วนหน้าเธอสำหรับเธอเป็นที่สุดของเธอนั้นใจเก็บเงินไปส่งว่าเธอไม่ว่าเธอจะเคยเป็นของใครจะเป็นคนดีไม่ว่าจะดูแลเธอได้ฉันเป็นคนดีทำกันสบายฉันเป็นคนที่มาแทนเธอตลอดอยู่ในกับบ้านที่ต้องการจะมาก่อนแต่ถ้าหากยังน้อยใจฉันจะเล่า ความรักที่มีเธอมากกว่าดาวที่ลอยบนฟ้าที่ลอยบนลมและสิ่งและมวลมันเลยในท้องนภา มากกว่าพื้นดินไม่เท่าเม็ดทรายบนชายหาด และถ้ามันคงไม่พอเอาทะเลไปรวมกับเขาให้ลืมแสงและเงาและอดอกไม้ที่ในอากาศมีแค่เท่านี้โปรดเธอพิจารณา Oh yeah. เก่งมากขอบคุณครั
เก่งมาก
บขอบคุณที่ช่วยร้องนะครั
ขอบคุณที่คนที่ช่วยร้องค่ะ
บ
ชอบจังหวะจบหรือว่า
Oh yeah yeah อุ๊ย ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับ อยากจะขอโทษทุกคนอีกสัก ร้อยรอบเลย ขอโทษจริงๆนะครับ ไม่โกรธนะ ไม่โกรธนะฝั่งนู้นไม่โกรธใช่ไหมครับ ไม่เป็นไร อยากรู้จังเลยครับว่ามีใคร รอพี่พี่ พี่แบมแบม อยากได้ยินเสียงนะครับมีใครรอพี่มาร์คต้วนบ้างครับ มีใครรอพี่ยุกยอมบ้าง โอ้ มีใครรอพี่พี่จีแมนดาวบ้างครับ โอ้ รอผมด้วยเหรอ ขอบคุณนะครับ
ไม่บอกหรอกว่าคุยอะไรกัน มา หนูเรามาร้องเพลงสุดท้ายด้วยกัน จริงๆเพลงนี้หลายคนรู้จักดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ดังน้อยกว่าเอ๊ะนะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าคนนี้น่ารักจัง แต่หนูจะมาร้องด้วยในท่อนฮุกด้วย
ใช่ เดี๋ยวหนูช่วยร้องครับ เพลงนี้เป็นเพลงของเฮียนะ เพลงประกอบซีรีส์ที่เฮียเล่นครับเพราะมาก ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะ มีใครร้องได้ไหมอ่ะ ร้องได้ใช่ไหม ช่วยร้องด้วยนะ
คิดว่าแค่ยอม
ก็แค่มาหลอก
ก็เรามันไม่ใช่คนใจยังไม่เคยรักใครก่อน ไม่ได้โดนเท่าไร ก็ไม่เข้าใจหรอกน่ารักกว่าเธอก็เจอมาแล้วเท่าไร คิดว่าแค่ยอม ก็แค่เรื่องลองลองเมื่อรู้อีกทีก็ชอบเธอแล้วใครๆก็ดูออก ใช่เคล็ดลับอะไร ทำไมไม่เคยจะบอกไม่รู้เธอทำไปได้ไง ก็คงต้องยอมสิยอมเธอทำเอาใจไม่ค่อยสนองเก่งแค่ไหนสงสัยต้องชมก็เพราะเธอ อยู่ๆก็มองเธอแล้วสงสัยทำไมคนนี้น่ารักจังอยู่ๆก็มองอะไรก็เผลอไปเห็นแต่เธออยู่ในนั้นจากเฉยๆไม่เคยจะคิดก็กลายเป็นคิดถึงทุกวันหรือว่าตัวฉัน ตกหลุมรักของเธอซะแล้ว
ตกหลุมเลยเหรอ
นิดไม่ได้คิดจะเธอชอบเลยสักนิดไม่ได้คิดว่าฉันเลยไม่เคยจะใช้ใครจะทำไม่เหมือนใครก็เลยต้องยอมยอมหัวใจยกให้เธอเลยคงต้องยอมสิยอมเธอทำเอาใจไม่ค่อยสงบเคยเก่งแค่ไหนสงสัยต้องชมก็เพราะเธอ อยู่ๆก็มองเธอแล้วสงสัยทำไมคนนี้น่ารักจังอยู่ๆก็มองอะไรก็เผลอไปเห็นแต่เธออยู่ในนั้นจากเฉยๆไม่เคยจะคิดก็กลายเป็นคิดถึงทุกวันหรือว่าตัวฉัน ตกหลุมรักของเธอซะแล้ว แล้วสงสัยทำไมวันนี้น่ารักจังอยู่ก็มองอะไรก็เพลอไปแต่เธออยู่ในนั้นจากเฉยๆไม่เคยจะคิดก็กลายเป็นคิดถึงทุกวันหรือว่าตัวฉัน ตกหลุมรักของเธอซะแล้ว นะ นะ นะนะ จากเฉยๆไม่เคยจะคิดก็กลายเป็นคิดถึงทุกวันหรือว่าตัวฉัน ตกหลุมรักของเธอซะแล้ว ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ โอ้ ขอโทษอีกครั้งนะครับผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยว ขอถ่ายรูป แชะหนึ่งนะหนูเนาะ
ขอถ่ายรูปกับทุกคนหน่อยได้ไหมครับ อุ๊ยมีคน
ถ้าเป็นเราเราจะลุกไม่ทัน
ขอเก็บไว้แบบเป็นภาพของความทรงจำเลยนะครับผม
ผู้หญิงวัยยี่ เกิดอาการเด็กขัดท้องเดียวค่ะ
ยี่สิบแค่ขัดยอกสามสิบยืนนิ่งเลย
เนื่องจาก เอ้า จากมาหาผู้ชาย ผ่านไปสิบกว่าชั่วโมง หลังเธอเริ่มไม่ดี
ถ้าเธอยังไม่หยุดทำตัวแบบนี้
เสียหลักไป
อนาคตเธอลงกระป๋องกระดูก
โอ้ตายแล้ว เธอยืนยันว่าเธอจะต่อสู้เพราะเธอรักเขา